แอดเชื่อว่านะครับคดีนี้อาจจะทำให้หลายคนขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากจะเล่ากับแอดมินช่องอพโลจันหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับแอดก็จะมาเล่าเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปว่ายน้ำในสระ แล้วเกิดจุดๆๆนะครับเรื่องราวเป็นมายังไงเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับที่เมืองฟอร์ริเวอร์รัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีสระว่ายน้ำสาธารณะแห่งหนึ่งเปิดให้ชาวบ้านมาว่ายน้ำเล่นฟรี โดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค่าเข้าเลยนะครับผมตอนนั้นเนี่ยเป็นเดือนมิถุนาที่อากาศมันร้อนมากๆเลยนะครับผู้คนก็เลยแห่กันมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำรวมถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามารีเธอก็มาว่ายน้ำที่นี่เช่นกันนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมารีก็ได้มาเล่นน้ำในสระว่ายน้ำกับเพื่อนๆนะครับผมและเธอเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปกับลูกของเพื่อนไว้และมันเนี่ยกลายเป็นรูปสุดท้ายของเธอนะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยมารีได้ไปเล่นสไลเดอร์น้ำนะครับผมแล้วเกิดหายตัวไปอย่างลึกลับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยเธอไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับผมแต่ร่างของเธอนะครับก็ได้จมลงไปใต้ก้นสระว่ายน้ำเป็นที่เรียบร้อยโดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าเธอเนี่ยได้จมน้ำลงไปแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ตอนมารีจมน้ำนะครับผมจะเห็นได้ว่าเธอเนี่ยลอยตัวขึ้นมาอยู่เหนือน้ำอยู่ไม่กี่วินาทีนะครับและเธอก็จมหายไปโดยที่คนรอบข้างนะครับไม่ทันได้สังเกตตัวเธอเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับสระว่ายน้ำก็ถึงเวลาปิดเพื่อนๆของมารีนะครับก็ได้คิดว่าเธอเนี่ยได้กลับไปแล้วนะครับผมเพราะตอนนั้นนะครับคนมันเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆของมารีก็เลยไม่ทันสังเกตนะครับคนดูแลสระนะครับก็มาเจอข้าวของของมารีที่ถูกทิ้งไว้ก็ไม่ได้นึกนะครับว่าเป็นของมารีก็นึกว่าคนอื่นลืมของไว้นะครับเลยเอาไปเก็บแต่ไม่ได้ค้นดูว่าเป็นของใครนะครับผมวันต่อมานะครับสระก็ได้เปิดให้บริการตามปกติคนจำนวนมากเนี่ยก็มาว่ายน้ำโดยที่ไม่รู้เลยนะครับว่าในสระแห่งนี้เนี่ยมีศพของมารีอยู่นะครับผมทุกคนนะครับมาว่ายน้ำในสระที่มีศพอยู่ถึงสามวันเต็มจนกระทั่งคืนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนมีวัยรุ่นแอบปีนเข้ามาว่ายน้ำในสระตอนดึกๆแล้วเจอดีนะครับศพของมารีได้ลอยขึ้นมาเพราะศพได้เน่าเต็มที่แล้วลอยขึ้นมาเหนือน้ำในที่สุดนะครับผมเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้นำศพไปชันสูตรแล้วก็พบว่าเธอเนี่ยตายมา สองถึงสาม วันแล้วนะครับตรงกับช่วงเวลาที่เธอได้หายตัวไปนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการสอบสวนว่าอะไรคือสาเหตุกลายเป็นว่านะครับมารีนั้นเล่นสไลเดอร์ลงมาแต่เกิดจมน้ำตายแต่นะครับก็มีพยานเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เล่นสไลเดอร์ตามลงมาด้วยนะครับบอกว่าความจริงแล้วนะครับเขาเห็นมารีเนี่ยจมน้ำแล้วนะครับผมแล้วไปแจ้ง lifeguard นะครับผมแต่ไม่มีใครสนใจเธอเลยนะครับซึ่งทาง lifeguard เนี่ยก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าเด็กคนนี้โกหกสาเหตุที่สำคัญที่สุดนะครับคือน้ำในสระมันขุ่นมากๆเพราะความจริงแล้วเนี่ยคนดูแลสระไม่ได้ล้างสระมาตั้งแต่ฤดูร้อนปีที่แล้วนะครับผมคนดูแลสระนะครับใช้วิธีมักง่ายมาโดยตลอดโดยการใส่คลอรีนและเติมน้ำลงไปในสระเลยนะครับทั้งที่มีคนนะครับแจ้งว่ามันต้องล้างสระนะครับผมแต่ เพราะความขี้เกียจและเครื่องมือพังเลยปล่อยให้น้ำขุ่นจนกระทั่งคนนะครับมองไม่เห็นศพของมาลีสุดท้ายนะครับก็ไม่มีใครถูกลงโทษเลยนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เลยได้จัดการชดเชยเงินให้กับครอบครัวของมาลีและปิดสระแห่งนี้ไปปีหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้นะครับสระน้ำแห่งนี้เนี่ยก็ได้กลับมาเปิดให้บริการตามปกติและน้ำในสระเนี่ยก็สะอาดใสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งกว่าจะทำความสะอาดก็ต้องแลกมาด้วยโศกนาฏกรรมของผู้หญิงคนหนึ่งชีวิตคนนะครับแลกกับสระว่ายน้ำที่สะอาดทุกคนว่ามันคุ้มไหมครับใครชอบเล่นน้ำนะครับก็ระวังตัวด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้แอดทำคลิปแนวนี้อีกนะครับก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับผมฝากกดติดตามแอดด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย